จ๊ะเอ๋ <laughs> อ่ะไป ไปซื้อตับกับแม่ไปไปขึ้นรถเลยไป อ่ะขึ้นรถเลย อ่ะไปไปไป อือหืออื้อหืออ่ะไปไปไปขึ้นรถเลยเอ้ยเร็วเร็วโอ้โหดีใจดีใจอุ้ยดีใจอ่ะไปไปเร็วเร็วเร็วขึ้นรถเลย เอ้ยยะ ดีใจอ๋ออ่ะมาสิมาสิมาสิ อืมขึ้นรถเลยโอ้โหชอบเดี๋ยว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 แม่เปิดให้ก่อนแม่เปิดให้ก่อนนะ อ่าเดี๋ยวแม่เปิดให้ก่อนคอยก่อนคอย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  คอยก่อนลูกคอยก่อนอึ๊บ โอ้โห ดีใจ ชอบเลยค่ะกับขึ้นรถเนี่ย อ๋อไปซื้อตับตับกินข้าวเนาะโอเค ดีค่ะแม่ยัง ไหนนั่งเรียบร้อยก่อนเลย มานี่ก่อนมานี่ก่อนเร็วๆนั่งเรียบร้อยก่อน เร็วที่ ไหนสวัสดีค่ะโชว์หน่อยเร็วสวัสดีค่ะสองมือแม่แม่ไม่ให้ไปนะ นะแม่ไม่ให้ไปนะอ่ะนั่งลงนั่งลงอ่ะนั่งนั่ง อ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวแม่จะสายเนาะ อ๋อนี่โอชิจะไปซื้อตับตับกับแม่เหรอลูก อ๋อหนูเดี๋ยวหนูกินตับไหมคะ กินตับไหมคะ <laughs> โอชิกินตับไหม เอาป่ะตับอ่ะ เอา <laughs> โอเคเราไปซื้อตับตับกันก่อนเนาะเดี๋ยวเขาจะไปด้วยนะคะเขาก็จะ นั่งหลังรถแบบนี้เลย